สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้กับวันที่3ของการทำการของเราครับผมกับ เหลียวบุรีรัมย์ครับโคกหนองนาบ้านกะลันครับ ตำบลเมืองไผ่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เป็นโคกหนองนาวันนี้วันทำที่3เจ้าเหลียวน่าจะตื่นมาขุดตั้งแต่เช้าครับนี่ฮะ เรียบร้อยครับคลองไส้ไก่ฝั่งด้านนี้ครับผม นี่เจ้าของแปลงให้เราไปเพิ่มทำคลองไส้ไก่ด้านนู้นครับนู้นติดถนนครับเพราะว่า ดินไม่ถึงเลยต้องขุดคลองไส้ไก่ขึ้นมาปั้นเป็น โคกให้ท่านแทนครับ นี่แหละครับปัญหาของพวกเราครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับจะเป็นการวางท่อให้ท่านครับ เป็นการวางท่อเชื่อมบ่อ1และบ่อ2ครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อที่1บ่อที่2ครับเป็นบ่อใหญ่ครับเนาะ แล้วก็ เชื่อมท่อระหว่าง คลองไส้ไก่ตรงนี้ครับคลองไส้ไก่ตรงนี้ก็แล้วก็เข้าไปในบ่อครับนี่ ฝีมือเจ้าเลียวครับผม กับการทำคลองไส้ไก่ของเขาครับสุดยอดครับผม ถือว่าสวยงามมากๆครับแล้วก็รูปทรงที่ สวยงามเพราะว่าเป็นดิน ตรงนี้ไม่มีพังแน่นอนดินสภาพดินกรวดดิน เหนียวอย่างเงี้ยครับเนาะ อันนี้คือคันนาทองคำครับนะที่อยู่บนคลองไส้ไก่ครับ ดินก็ออกประมาณนี้ครับเพราะว่าเป็นดินที่ ดินก้อนใหญ่ ดินที่มีความชื้นมันเลยแห้งอย่างนี้ฮะ ให้ดูคลองไส้ไก่ครับผมกับที่มือเจ้าเหลียวบุรีรัมย์ของเรา ไปกินข้าวครับยังไม่กินข้าวเช้าครับเนาะ เติมเชื้อเพลิงเสร็จก็ ให้ไปกินข้าวก่อนครับเพื่อที่จะมา จัดการ งานของเราต่อก็มีไม่เยอะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ วางท่อให้ท่านก็ ตรงนี้ก็จบแล้วครับ จบแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี อีกมุมหนึ่งคือวางท่อตรงนู้นครับเนาะ เข้าไปอีกบ่อนึงครับ ก็เลยให้เพื่อนๆมาชมความสวยงามของคลองไส้ไก่ของเรา ตรงนี้เป็นสามแยกครับ เดี๋ยวจัดมุมได้อย่างสวยงามครับผม ฝีมือเหลือๆครับ แล้วก็ทำโคก เป็นคันนาทองคำอย่างสวยงามไว้ให้ครับเจ้าของแปลงได้ปลูกผักครับ ปลูกต้นไม้ เจ้าของแปลงบอกว่าจะปลูกต้นกล้วยครับตรงนี้กับต้นมะพร้าวครับนะ พามาดูผลงานของเราวันที่3ครับช่วงเช้าครับ วันนี้ไม่น่าจะ ถึง เที่ยงก็น่าจบครับเราทำงานได้สัก 2-3 ชั่วโมงก็น่าจบเพราะว่าเขาจะการประมาณแค่10 กว่าเมตรครับ อีกสัก2 ชั่วโมงก็จบแล้วครับแล้วก็ฝังท่อให้ท่านก็คือว่า ช่วงบ่ายน่าจะได้ย้ายทำการที่ใหม่ครับ ครับเพื่อนมาชม ผลงานวันที่3หรือว่าวันเริ่มวันที่3ของเรา ทำงาน2วันที่ผ่านมาครับ ได้เนื้องานก็คือบ่อ2บ่อครับ บ่อ2บ่อแล้วก็คลองไส้ไก่ ยาวประมาณ 50 เมตรแล้วครับตอนนี้ ตามรูปแบบจริงๆคลองไส้ไก่ก็ไม่ได้ยาวขนาดนี้นะครับคลองไส้ไก่ก็แค่ 50 เมตรครับแต่ว่าเรามีเพิ่มเติมตรงนู้นครับตรงนี้ งานงอกเรียกว่างานงอกเนาะ จุดหนึ่งที่เราต้องจะวางท่ออีกเส้นหนึ่งครับ บ่อนี้มีน้ำซึมออกมาด้วยครับ น้ำใสๆซึมออกมา นี่ครับรูปแบบบ่อของเรา สวยงามครับผม แล้วก็นี่มาดูคลองไส้ไก่และกันนาทองคำครับเนาะ ให้ดู ความสวยงามรูปร่างของบ่อ รูปแบบของแปลงครับ อันนี้พื้นที่สัดส่วน1 ต่อ 1ครับผมเนาะ คลองไส้ไก่อย่างนี้คลิปเลยครับฝีมือจาเลียวบุรีรัมย์ครับ เทไปแล้วครับ ถือว่าลมแรงมากครับผมเนี่ย โอ้โหน้ำซึมขึ้นมาเรื่อยๆครับน้ำใสมากเลยครับ ครับบ่อนี้ครับ บ่อที่2ของเราครับเป็นบ่อเล็กกว่านิดๆครับเนาะ เดี๋ยวให้น้องกินข้าวก่อนครับแล้วก็ลุยงานต่อ ครับเราเอารถออกไปจอดด้านนอกครับเทรลเลอร์นะครับ ตรงนี้ก็เหลือประมาณ เกือบ20 เมตรครับที่เราต้องทำงานให้ใหม่ครับ นี่ครับแปลงนี้ครับที่ว่าดินเข้ามาไม่ถึงเนาะ จะขออะไรขุดคลองไส้ไก่ครับ งานงอกครับ มีน้ำไหมนะ ที่ไม่ได้ไปละให้ปลักกันไปแทน ให้ปลักไปหาไอ้จิตแทนเวลาไม่ทัน เราก็อยู่นี่ค่อยย้ายกันเสร็จก็ย้ายกันไปเลย พี่จะไปดูทางก่อน วิ่งเส้นไหนตอนเช้าเมื่อวานวิ่งกลับบ้านเส้นไหน
ไปเส้นนี้ ไปถึงสี่แยก ออกขวาไปโผล่เส้นกลางเมืองไผ่พอดี
เขาบ้าน
วิ่งขึ้นเนินบ้านเมืองไผ่ สายไฟต่ำวิ่งไปไม่ได้หรอก
มันต้องออกบุกออกทุ่งนาเพราะว่า แปลงแกอยู่แบบอยู่ข้างนอกหมู่บ้านเลย เดี๋ยวผมจะไปดูก่อนว่ามันใช่จำทางไม่ได้เลย คิดเรียบร้อย เจ้าของแปลงนะครับก็จะเอา ของสกายเพิ่มเติมเนาะ นี่ขนาดไม่เรื่องมากนะครับเนี่ย <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปนี้สั้นๆแล้วกันนะครับกับโคกหนองนาโมเดลวันนี้อัปเดตหน้างานช่วงเช้าของวันที่3ครับ วันนี้เราน่าจะจบอยู่ที่3 วันครึ่งครับ แปลงนี้ครับจริงๆถ้าตามรูปแบบที่เราคุยครั้งแรกกันนี้วันนี้จบไปแล้วเนาะ อันนี้คือจบแล้วแต่นี่เราต้องมาเพิ่มเติมของไส้ไก่อีกครับ
งอกงานงอก
งานงอกครับแต่เลี้ยวบอกงานงอกครับไม่เป็นไรอดเอานิดนึงครับ จบแน่นอน
ไม่ได้งอกอีกเรื่อยๆ
<laughs> เอ็งขึ้นเสร็จเอ็งลงมาแล้วขึ้นมาขึ้นรถเลยพี่จะพาไปดูเลย นะครับก็ พวกเราก็ทำไงได้ครับนะอดทนด้วยแล้วก็หัวเราะไปด้วยยิ้มสู้ไปครับจะเอาให้ดีที่สุดครับผมนะครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับ โคกหนองนาโมเดล กับวันที่3ของเราครับผมคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ